ไปข่าวนี้ครับก็เมื่อวานคุณเชิดศักดิ์ชัยบุตรนะครับที่หน้าตานะครับเหมือนจิวแป๊ะทงแห่งมังกรหยกนะครับ
ค่ะ
ท่านก็สนิทกับผมนะครับล้อเล่นกันนะครับนี่ขวามือคุณเฉลิมวุฒิสง่าพลซ้ายมือพี่คุณพิชัยคงศรีนะเขาบอกว่า เดี๋ยวจะมีงานใหญ่นะครับงานใหญ่ที่ว่าคือว่าจะมีตำนานทีมชาติไทยใน8สโมสรบอกเลยว่า8สโมสรนะเป็นทีมคลาสสิกนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาเตะกันในทัวร์นาเมนต์หนึ่งนะครับแล้วก็ชิงถ้วยพระราชทานของรัชกาลที่10ด้วยนะครับบอกให้เลยว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูเพราะว่าเขาบอกว่ายุค 70 80 90 นะครับ3ทศวรรษนี้นะครับทีมชาติไทยที่ retire ไปแล้วนะครับจะมารวมตัวกันใครเคยอยู่ทีมไหนใครเคยเล่นกับสโมสรใดนะครับก็จะมาใส่เสื้อของทีมนั้นๆนะครับนี่คนตรงกลางนะครับนั่นคุณนายกวรวีนะ
อืม
จิวแป๊ะทงที่ผมว่าคือพี่ลุงเสื้อแดงนี่แหละครับนี่นะครับแล้วก็คนที่คุกเข่านะครับไหว้พระอยู่นะครับก็คือคุณเฉลิมวุฒิหรือว่าเกรนฮอดเดิลแห่งเมืองไทยนะครับบอกให้เลยว่า นี่เป็นการรวมตำนานที่เยอะสุดนะครับแล้วก็เป็นการเตะชิงถ้วยพระราชทานนะครับเดี๋ยวยังไงก็รบกวนคุณลุงเชิดศักดิ์นะครับนี่ส่งข่าวมาหรือว่าให้ผมเนี่ยไปทำข่าวก็ได้นะครับ
อืม
ใครชนะเลิศนะครับอมรินทร์เราขอเตะอุ่นเครื่องสักหนึ่งแมตช์
เออจัดไปเลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยตำนานเขาก็มีกลับมาจัดเตะการแข่งขันแบบนี้เนี่ยเยอะขึ้นเนาะทำให้หลายๆคนหายคิดถึงด้วย
ได้ ผมมีความดีใจอย่างหนึ่ง
ว่าค่ะ
รายการเราเนี่ยทีมชาติไทยดูเยอะนะ
อุ้ยเหรอคะดีใจ
สมควรขยายเวลาเป็น2 ชั่วโมงอย่างยิ่ง
2 ชั่วโมงเลยให้ทีมชาติ <laughs> เดี๋ยวเอาแล้วพี่ไปไหนล่ะคะ
ให้แฟร์จัดคนเดียวให้แฟร์จัดคนเดียว ไปกลับบ้าน
อ๋อตั้งแต่30 นาทีแรกแล้วเออ